สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคลียร์จะทำมะขามคลุกค่ะมะขามโบราณนะคะเป็นมะขามขี้แมวนะคะที่แม่เคลียร์ส่งมาจากเมืองกาญค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ก็ ดึงเส้นหมอยเขาออกไปหมดแล้ว แล้วเราก็ เก็บให้หมดมันจะมีเปลือกติดอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เก็บออกให้หมดเลยค่ะเปลือกชิ้นเศษเล็กเศษน้อยอ่ะ เวลากินแล้วมันจะได้ไม่แข็งแข็งกรอบๆนี่ค่ะพอแกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาคลุกเลยค่ะ คลุกด้วยน้ำตาล เกลือพริกป่นนะคะ เป็น มะขามโบราณคลุกพริกเกลือค่ะ มะขามโบราณขี้แมวคลุกพริกเกลือนะคะ นี่นะคะ ที่เขาเรียกมะขามขี้แมวเพราะว่าเป็นมะขามโบราณแล้วก็ มะขามขี้แมวเนี่ยเนื้อเขาจะน้อยเม็ดจะใหญ่ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานไม่เปรี้ยวเกิน เวลาเราไปแกงส้มอ่ะ เวลาเราไปแกงส้มนี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเพราะว่ามันแบบว่าเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วอ่ะ นี่ค่ะมันไม่เหมือนมะขามกระดานมะขามอะไรนะ ไอ้มะขามยักษ์อ่ะอันนั้นมันจะเปรี้ยวมากเลยเปรี้ยวปี๊ดเลย ถ้าอันเนี้ยอร่อย มะขามโบราณมะขามขี้แมวคลุกพริกเกลือค่ะค่ะตอนนี้ก็มาใส่เลยนะคะ ใส่เกลือก่อน นี่ค่ะเกลือโรยลงไปเลย เป็นเกลือเม็ดนะเกลือเม็ดหยาบนะไม่ใช่เกลือไอโอดีนนะเกลือไอโอดีนไม่ได้นะเกลือไอโอดีนนี่มันเค็มมาก ใส่เลยค่ะใส่ลงไปประมาณ 4-5 ช้อนใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ไปประมาณสัก ขีดหนึ่งเค็มไปเปล่า อีก2 ช้อน เกลือประมาณ5 ช้อน โรยโรยโรยลงไปก่อน เกลือไอโอดีนไม่ได้นะต้องเป็นเกลือแบบนี้เนี่ย เกลือแบบเกลือหยาบอะ เกลือแกง ถ้าเกลือไอโอดีนนี่มันจะเค็มมากเลยนะเค็มจนขมเลยนะกินไม่ได้เลยแหละ ต่อไปค่ะเป็นน้ำตาล พอดีบ้านเคลียร์ไม่ค่อยได้กินน้ำตาลทรายขาวมีแต่น้ำตาลทรายแดงก็ใช้ได้เหมือนกันใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปสัก10 ช้อนก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันก่อนว่าเรามาชิมรสชาติว่า เค็มหรือหวานหรือ เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยปรุงใหม่ได้ เนี่ยใส่ลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราก็คลุก เดี๋ยวก็คลุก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 เลย กี่ช้อนแล้ว10 ช้อนยัง น้ำตาล10 ช้อนค่ะเกลือ5 ช้อนนะคะ ต่อไป พริกป่นค่ะ พริกป่นประมาณ5 ช้อน ใส่ลงไปเลยกะกะเอา นะคะโรยไปเลยค่ะ ค่ะ พอค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเคล้า คือเราจะเคล้านี่เราต้องใส่ถุงมือก่อนละมั้ง เพราะว่ามันแสบ หรือว่าจะไปเอาตะหลิวมาเคล้า เดี๋ยวเอาตะหลิวมาเคล้า เคล้าให้เข้ากัน
หนึ่งอะโดนตัดรายได้
ต่อไปนะคะ เคล้าเลยค่ะ เอามือนี่แหละ เพราะว่าไม่รู้ ไม่ใช้มือจะใช้อะไรเนาะ เป็นไงล่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ถ้าต้องการเผ็ดก็ใส่พริกลงไปอีกได้เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย